ทิศตะวันออกติดต่อประเทศเอธิโอเปีย ภูมิประเทศปกคลุมไปด้วยป่าเขตร้อนบึงและทุ่งหญ้า มีแม่น้ำไวท์ไนล์ ไหลผ่านกลางประเทศจำนวนมาก เนื่องด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวสหประชาชาติส่วนใหญ่จะเป็นการทำถนนซ้ำๆที่เดิมในแต่ละผลัดครับผลัดเราอาจ
เซกเตอร์ ชาติชาติไหน
กองพลกองพลอยู่กองพล
ที่หนึ่งจากกำลังจากกองพลทหารที่สี่และหน่วยขึ้นตรงครับ หมวดกองงานที่สองจากกำลังจากกองพลทหารราบที่
เพราะฉะนั้นมีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว กองพลทหารราบที่เจ็ดผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ผมครับ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองแม่ทัพภาคที่สามนะคะผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทุกคนทุกท่านทุกนายจำหน้าได้ไหมเอ่ยบุตรหลานของท่านนะคะไปปฏิบัติหน้าที่ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานในผลัดที่สี่นะคะ ที่อยู่ในแถวก็ได้นะคะที่ที่กำลังพลเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะคะภาพค่ะ จะถ่ายให้ไหมจะได้ครบทุกท่าน กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานในผลัดที่สี่นะคะยายเชิญค่ะเชิญค่ะ
หอมแก้มนะครับหอมแก้มนะครับโอ้ย
มาส่งหลานทั้งที มาถึงจังหวัดพิษณุโลกดาค่ะ
ได้ครับได้ไปแล้ว